โอเคเจอกับผม GhostManGamer นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Overcooked สอง นะครับ เป็นเกมทำอาหารที่แบบแข่งกันนะ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนได้ด้วย อันนี้เป็นเกมฟรีจาก Epic Store นะ มา เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ว่ามันเป็นทำอาหารแปลกๆนะ ค่อนข้างสนุกนะ เป็นการทำแข่งกับเวลาเป็นด่านๆไป มา ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้แฮะ นี่นี่เป็นปราสาท น่าจะเป็นปราสาทผีสิงหรือเปล่า เหมือนเราจะโดนจ้างมาเพื่อทำอาหารให้กับเหล่าปีศาจ นี่น่าจะเป็นสูตรอาหารของเหล่าปีศาจหรือเปล่า โอเคนี่เป็นสมุดอาหาร แล้วหมามันเห่าอะไรอ่ะ สมุดอาหารนี่เขียนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ก็คือทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาดีแล้วก็ให้พวกนี้รู้สึกพอใจ นี่ ข้าวข้าว อันนี้มันเป็นปีศาจจริงปะเนี่ย ปีศาจอะไรวะเนี่ย หัวหอมเหรอ อ๋อ ตอนนี้คือปีศาจขนมปัง อืม เอานี่คือสถานที่ทำอาหารของเราเหรอ โอเค ตอนนี้เราตัวไหนวะ เดี๋ยวอันนี้สอนก่อนใช่ไหม คลิก ต้องลากลงเหรอ ยังไงวะ อ๋อ ต้องเดินก่อน โอเค แล้วกดอะไร กด space bar แล้วก็เอามาหั่นตรงนี้ อืม กดที่มีดเหรอ อ่ะ แล้วยังไงต่อ นี่เหรอ ไม่ใช่ กดตัวอย่างวะ วางปั๊บ กด E อะ อ๋อ กด Control โอเค เข้าใจละ แล้วก็ Shift เพื่อ swap shape อ๋อ เป็นการสั่งแต่ละตัวใช่ไหม อ่ะ เอามะเขือเทศไป เอา อ่า เสร็จแล้วมาใส่จาน แล้วก็มาตรงนี้ อ๋อ หยิบจานมาตรงนี้ โอ้ เราต้องคุมสองตัวเลยเหรอ ต่อไปแล้วก็เอามา หั่นผักกาดกับมะเขือเทศ โอเค ตัวอัพ แล้วก็หั่น ช่วยกันทำ มีเวลากำหนดด้วยแฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว จะงงไอ้ตรงสลับตัวนี่แหละ ถอย เกะกะ อ่า เรียบร้อย แล้วก็มาเสิร์ฟ ให้เราปีศาจขนมปังกิน ต่อไปก็หั่นในนี้ หั่นเยอะขึ้นแฮะ อึ๊บ แล้วเร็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 ว โอ้โห ต้องแบ่งประสาทดีๆแล้วเนี่ย เกมนี้ แล้วไงต่อ อันนี้ไปหั่นต่อ ไอ้โต๊ะนี่เกะกะจัง น่าจะเป็นอุปสรรคมั้ง ชักเริ่มงงแล้ว ยังไม่ชิน โอเค ไปตัวโน้น มา เป็นขนมปังที่แปลกนะ กินแต่ผัก แล้วไงต่อ พอใจยัง ยังอ่ะ หั่นอีก ต่อไป อ๋อ จะเป็นสูตรอาหารที่มันส่งขึ้นมาข้างบนใช่ไหม โอเค มะเขือเทศ ผักกาด แตงกวา คาดว่าถ้าเวลาหมดมันน่าจะอาละวาดแน่เลย โอเค ต่อไปยังไม่ได้หั่นอะไร กะหล่ำ ไปหั่นต่อ เพื่อไม่ให้ขาดตอน ปึ๊บ โอเค น่าจะต้องทำตามมัน ให้ครบ ตามจำนวนแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวงงงงละ งงละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย กินแต่มะเขือเทศไปก่อนได้ปะอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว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  เอาเอาไป ครบยัง อ๋อกระลำอย่างเดียว เวรละ มันมีให้ไล่ตามลำดับไปเหรอ กำเลย ว้าย เราแพ้เหรอ อ๋อ ถ้างั้นเราต้องไล่ทำตั้งแต่แรกไปเรื่อยๆ เงียวเราแพ้ว่ะ เวลาหมดก่อนนะ ทำไม่ทัน จะโดนลงโทษปะเนี่ย สวัสดีพระราชา สวัสดีเจ้าหมา ต้องคุมได้สองตัวไป อ๋อ เราเป็นหนู แล้วไงต่ออ่ะ หาสูตรใหม่ใช่ปะ คุยกันเองดิ มา เล่นอีกทีได้ปะ มา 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 ใหม่ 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 โอ้โห ถึงว่าทำไมมันต้องมีเพื่อนเล่น เพราะว่ามันต้องแบ่งสัมผัสให้ดี ถ้าได้เล่นคนเดียวคุมสี่ตัวนี่ โอ้โห ยุ่งยากเลยเนี่ย เอ้า มาที่เดิมเหรอ นั่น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 ขี่รถ อ๋อ มาที่นี่ โอเค เมื่อกี้เป็นบททดสอบในการสอนเราแฮะ กินอาหาร ทำอาหาร ทำอาหาร โอ้ย ยากขึ้นมาเนี่ย เราตัวไหนก่อนวะ โอเค แล้วก็มาหั่น อันนี้หั่นกุ้ง อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นคนนี่ ไม่ใช่ปีศาจปะ เป็นร้านซูชิธรรมดาแฮะ อ่า ใส่จานปะ แล้วก็เสิร์ฟใครอ่ะ เสิร์ฟงี้เหรอ โอเค เสิร์ฟ อ๋อ ต้องไปเสิร์ฟคนนี้ด้วย ค่อนข้างงง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าเสิร์ฟฝั่งไหนฝั่งก็ ถ้ามีคนละฝั่งก็จะดีมากเลย ต้องการปลาเหรอ อ๋อ โอเค ส่งปลาไปก่อน โอเค ต่อไปเป็นปลากับกุ้ง ให้ดูตรงมุมซ้ายบนนะ คอยดูมุมซ้ายบนตรงนี้เนี่ย ว่ามันต้องการอะไรบ้าง แล้วไอ้หลอดหลอดนั่นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่รอแน่ๆเลย เอ้า เดี๋ยวใส่จานก่อนเหรอ จานอยู่ไหน จาน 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 อ๋อ จานอยู่ฝั่งนี้ อื้อหือ ต้องเลี้ยงจานอีก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อน โอเค กุ้ง ต่อไปปลาใช่ไหม โอเค มาเรียงจานก่อนเนาะ จานจะหมดแล้ว น่าจะพอดีกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ออเดอร์แน่เลย เถ้าแก่ยืนคุมเข้มเลย มีกุ้งไหมมีกุ้งสองตัว น่าจะพอดี เก็บมา อืม อ้าวนี่ไงมีจานเพิ่มมาวะ กุ้งสองตัวเลยใช่ไหม มา ใกล้ๆกันเลย ใส่จาน โอ้จานเพิ่มอีกแล้วแฮะ อาจจะทำเรื่อยๆป่ะ ไม่แน่ใจแฮะ เวลาจะหมดแล้วนี่ไง ต่อไปเป็นปลา เรียงจานก่อนสองจาน ปลาสองตัว สิบวิเหรอ ตัวเดียวมา เร็ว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 ทันป่าวะ น่าจะทันตัวนี้ ถอยถอยถอย โอ้ เรียบร้อย ได้กี่ดาว ว้าว สามดาว คะแนนรวมเกินสองร้อยสี่สิบ เหมือนมันส่งมาให้เราเรียนรู้ก่อนมั้ง โอเค ด่านต่อไปอ่ะ ปึ๊บ อ๋อ อ้าว อันนี้รถเล็ก มา โอ้ย อันนี้สามร้อยเลยเหรอ คืออะไร ทำปลา ทำข้าว แล้วก็ไป หมัก ปั้น แล้วค่อยเสิร์ฟ โอเค ต้องแบ่งหน้าที่ทำปลากับทำข้าวใช่ไหม เอาไปต้มเหรอ ปลาก่อนนะ แล้วใครมันเข้ามาในครัวเนี่ย เข้ามาทำไมอีหนู เดี๋ยวนะ มันต้องมาใส่สาหร่ายปะ เวรละ เอ๊ะสาหร่ายไว้ไหนอะสาหร่ายไว้ปั้นเหรอ เอ้ยตื่นเต้นอะไรเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวไหม้เวรกรรม อ๋อข้าวไหม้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  เอาไงวะเนี่ยดับน้ำเหรอ โอ้ยเวรแล้ว ยังไงต่อเลยเนี่ย โอ้ยทำไงดับไฟดับไฟวะ อ๋อนี่ไงถังดับเพลิงอยู่อย่างงี้ โอ้โห เวรกรรมจริงๆเดี๋ยวก่อนนะ ข้าว ทำไม โอเคข้าวอันนี้เอาไปทิ้งยังไงวะเนี่ยนี่ไงขยะ ข้าวแล้วก็ปลา ปลาปลาไปหั่นก่อน ต้องคอยดูข้าวด้วยโอเคข้าวสุกแล้ว ก็จะออกไงวะเนี่ย แล้วข้าวออกไงอะ เทใส่ซูชิปะไม่ใช่ เอ๊ะขอรวมกันยังไงวะ เอ๊ะ หรือว่าใส่ในจานนะอ่ะ น่าจะใช่แหละอ่ะ ใส่ไปเอา โอ้กว่าจะได้จานซูชิได้ละหนึ่งอัน สรุปเล่นอยู่ตัวเดียวในตอนนี้ เทใส่จาน ข้าวปั้นแล้วก็ปลาใช่ไหม มา ค่อนข้างซับซ้อนแฮะ มีตัวเดินขวางไปขวางมาด้วย ต่อไปสาหร่าย ข้าว ตบกระบาลในพวกเดินไปเดินมาได้ไหมเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่ได้ โอเคเอาปลามาใส่ จานจานจานอยู่นู่น โอเคนี่ข้าวสุกแล้ว โอเคสาหร่ายต่อไป เฮ้ย ใส่จาน สาหร่ายไป ใส่จาน ฮึบ โอ้ย โอ้เวลานานอยู่นะ เอาจานมาวางก่อนดิ เออ ใส่ไป เฮ้ย จะไหม้อีกแล้ว ข้าวเกือบไหม้ตลอดเลย เอาหั่นปลาไป โอ้ ถ้ามีอย่างอื่นด้วยนี่ น่าจะยากนะเนี่ย แค่หั่นปลาตัวเดียวเนี่ย ช่วยกันหั่นไปเอา เอาไปดันเขาเพื่อนอีก อือหือ เอาข้าวจะไหม้แล้ว ต้องพยายามให้มันอยู่ฝั่งใครฝั่งมันน่ะ เพื่อว่าที่จะไม่ได้งง โอ้ย ข้าวข้าวเลยอันนึงน่าจะได้อยู่ มา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตัว หล่นหล่น อืม น่าจะไม่ทันละข้าว ว้า โอ้ ได้ห้าร้อยแต้ม โอเค ผ่าน โอ้โห ได้เชฟมาใหม่อีกสามตัวเลยเหรอ เฮ้ยผม โอ้ยสามตัว แค่สองตัวนี้ก็งงแย่แล้ว เอ้ยแต่ถ้าคุมสามตัวมันก็จะไม่ต้องวิ่งวนไปวนมาป่ะ แต่มันก็ต้องหยิบของอยู่ดีอ่ะ อืม นี่คืออะไร ล้างจาน อ๋อ คนที่สามเป็นคนล้างจานด้วย โอเค มีคนล้างจานนะรอบนี้ ทำอะไรบ้าง หั่นกุ้ง แล้วก็ หั่นแตงกวา แตงกวาไปไว้ไหนวะ โอเค เอากุ้งใส่จาน เอ้ย เดี๋ยว ใส่จานนี้ ต่อไปหั่นอะไรนะ สาหร่ายอะ สาหร่ายใส่จาน สาหร่ายแตงกวาแล้วก็ข้าว ข้าวอยู่ไหนวะ ข้าวอยู่ฝั่งนี้ ไม่ มันได้ข้าวอยู่ฝั่งนู้นเลย อ๋อ โอเค มันทำอย่างนี้ดิ เออ เราก็ส่งอย่างนี้สิ เดี๋ยวดิ เออ เราใช้วิธีส่งข้ามเอา เราจะได้ไม่ต้องเดินอ้อม แตงกวา ใส่จาน อ๋อ ต้องหั่นก่อนนี่หว่า เฮ้ย ข้าวข้าวใส่จานก่อน ต่อไปเอาแตงกวากับสาหร่ายใช่ไหม อืม ไป ปึ๊บ อ่า เทใส่จานเดียวกัน แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ ที่เสิร์ฟอยู่ไหน อยู่นู่น โอ้โห โอเค กุ้งอย่างเดียว กุ้งอย่างเดียว กุ้งอย่างเดียวไปเสิร์ฟก่อน อ่ะ จานอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห นั่น มีคนกินแล้วเปื้อนละ ต่อไปเป็นสาหร่ายวากาเมะ จานก่อน สาหร่ายกับอะไรนะ สาหร่ายข้าวแล้วก็แตงกวา โอเค หุงข้าวก่อน ข้าวอยู่ไหนวะ มีกุ้งป่ะ เอากุ้งหั่นก่อนดิ เดี๋ยวรอข้าวสุก อันนี้ล้างจานก่อน แล้วไหนเชฟคนที่สามวะ ก็ยังเห็นสองคนอยู่นี่ โอเค หม้อขึ้นไป เอาข้าวมาหุงด้วย เอา โอเค ต่อไปเป็นหั่นกุ้งอย่างเดียว ไม่หั่นกุ้งอย่างเดียวมีแล้วนี่หว่า แต่ต้องการจาน จานอยู่ไหน โอ้โห ต้องกดล้างด้วย ต่อไปเอาเตรียมสาหร่ายเอา เตรียมข้าวเอา ระหว่างรอเอา อืม เอาไปหุงต่อเอา นี่แต่จานอยู่ไหน อ๋อ จานอยู่นี่ อืม เฮ้ย อย่างงสิ เห็นแล้ว ยี่สิบวิ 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 เอ้ย เสิร์ฟ อ้าว ไม่ตรงกับอะไรเลย เราทำผิดนี่หว่า โอ้ย รอบนี้ไม่ทัน ได้กี่ดาวอ่ะ เอ้ย ยังได้สามดาวอ่ะ อ๋อ ร้อยหกสิบถึงผ่าน ว้าว โอ้ ค่อนข้างสับสนนะเนี่ย ต้องแบ่งประสาทสัมผัสอย่างมากมาย โอเค เดี๋ยว part นี้ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อ part หน้าครับ